แผ่นดินไหวญี่ปุ่นตอนบน ขนาด เจ็ดจุดสาม โตเกียวไฟดับมืด เจ็ดแสน หลัง สำนักงานอุตุนิยมวิทยาญี่ปุ่น เผยว่าเกิดแผ่นดินไหวขนาด เจ็ดจุดสาม มีจุดศูนย์กลางในมหาสมุทรแปซิฟิก ใกล้ชายฝั่งจังหวัดฟุกุชิมะ ทางเหนือของญี่ปุ่น เมื่อเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบหกนาที ของวันที่ สิบหก มีนาคม ตามเวลาท้องถิ่น ส่งผลให้โตเกียวอิเล็กทริกพาวเวอร์ บริษัทไฟฟ้าชื่อดังของญี่ปุ่น เปิดเผยว่าภัยธรรมชาตินี้ส่งผลให้อาคาร สอง ล้านหลังไฟดับ ซึ่ง เจ็ดแสน หลังจากจำนวนนี้ตั้งอยู่ในกรุงโตเกียว และบริษัทกำลังตรวจสอบว่าที่โรงไฟฟ้าทั้งสองแห่งดังกล่าวเกิดความผิดปกติใดๆหรือไม่